สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการตรวจเลือด ในเรื่องของแมวที่เป็นโรคเลือดจางจากภาวะโรคติดเชื้อ หรือว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องในตัวก็เช็คดูว่า ความสมบูรณ์ของเลือดกลับคืนมาหรือยัง ซึ่งตัวนี้ ก็ใช้ระยะเวลารักษาอยู่ พอสมควร ซึ่งแมวก็เป็นแมวอายุประมาณ 1 ปี เป็นแมวเพศเมียก็มีก่อนหน้านั้นมีเรื่องของเลือดจางติดเชื้อ ตัวนี้จากที่เรารักษากันมาก็ใช้เวลากันพอสมควรสรุปว่าโรคนี้รักษาได้ใช่ไหมคะ
ก็เท่าที่ดูก็ดีขึ้นนะคะ ก็คงจะเข้าข่ายเรื่องของการที่ตอบสนองต่อการรักษาค่ะ เนื่องจากเป็นโรคไวรัส ก็จะไม่ได้มียาจำเพาะเจาะจงนะคะ ได้แต่ประคับประคองอาการ แล้วก็ให้ยาพวกต่างๆทางเลือก ช่วยให้เขาได้แบบฟื้นฟูร่างกาย เราก็ได้แต่บำรุงพวกค่าตับค่าไตที่มันผิดปกตินะคะ แต่ก็ให้ทางยาไปค่ะ
สำหรับท่านใดที่มีแมวที่เป็นภาวะเลือดจางก็ไม่ควรที่จะปล่อยไว้ให้เขาแบบ นาน ถ้าดูลักษณะของใบหูซีดแล้วก็มีเรื่องของตัวเริ่มเหลือง ก็ให้รีบมาตรวจสุขภาพ ซึ่งปกติในแมวก็แนะนำตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้ว ก็จะรู้ว่าจำนวนเม็ดเลือดเขาอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่ง อาการที่เราจะดูประกอบกันก็คือแมวที่ เริ่มป่วยก็จะเบื่ออาหารไม่กินอาหาร แล้วก็ ตัวเริ่มซีดๆก็มาตรวจดูก็จะเจอพวกโรคที่ทุกตัวสามารถที่จะเจอได้ ก็เป็นโรคของไวรัสโรคนี้ก็อาจจะไม่มียาที่รักษาโดยตรง แต่ว่าเราสามารถทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ฉีดยาพวก สร้างภูมิคุ้มกันได้ แล้วก็ให้ยาบำรุง เลือดกินอาหารได้ก็จะกลับมาแข็งแรง โดยเฉพาะแมวที่มีอายุยังน้อยอยู่ ก็จะสามารถกลับมาได้ดีกว่าแมวที่มีภาวะของเลือดจาง แล้วก็อายุเยอะๆ แล้วก็มีพวกไวรัสแทรกซ้อนก็อาจจะทำให้การกลับมาหรือว่าการ รักษาตัวเองได้น้อยซึ่งภาวะเลือดจางเราสามารถรักษาได้กี่วิธีคะ
ก็หลายวิธีค่ะ ก็จะได้แก่การให้ยากิน บำรุงเลือด การฉีดยากระตุ้น พวกฮอร์โมนจากภายนอกนะคะ 3 ก็เป็นอีกวิธีอาจจะเป็นการถ่ายเลือดค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณเจ้าของ แล้วก็ความพร้อมของตัวน้องแมวด้วยว่ากินยาง่ายไหม หรือว่าฉีดยาง่ายกว่ากัน หรือว่าจะไปถึงขั้นถ่ายเลือด ซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็เรียงลำดับจากถูกไปแพงนะคะ ก็ ขึ้นกับปัจจัยหลายๆอย่าง ส่วนในเรื่องของผลของการรักษาเนี่ย ว่าหลังจากที่เราเพิ่มเม็ดเลือดแล้ว เม็ดเลือดเขาจะกลับลงมาอีกไหมก็แล้วแต่ตัวบางตัวเป็นโรคทางภูมิคุ้มกัน เขาก็อาจจะมีลักษณะของการทำลายเม็ดเลือดแดงซ้ำอีกก็ได้หลังจากที่เราให้ยาบำรุงหรือว่าฉีดกระตุ้นไปแล้วรวมถึงการ ถ่ายเลือดแล้วก็ทุกวิธีมีโอกาสที่ร่างกายอาจจะทำลายซ้ำอีกได้ รวมถึงอาจจะมีโอกาสที่จะดีขึ้นได้เช่นกันค่ะ ก็ อันนี้มันเป็น ปัญหาเฉพาะตัวจริงๆที่อาจจะไม่สามารถควบคุมได้ด้วยปัจจัยภายนอกค่ะ ก็ได้แต่ขึ้นกับความสะดวกหนึ่งของตัวสัตว์ความสะดวกเจ้าของแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่คุณเจ้าของรับได้นะคะสำหรับการเลือกวิธีในการรักษาน้องแมวที่โลหิตจางค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็เป็นภาวะเลือดจางก็ใช้เวลารักษาอยู่ กับอันยองอยู่ประมาณ2 เดือน ก็ในวันนี้ก็เป็น ช่วงคอร์สสุดท้ายที่เขามีอาการดีขึ้น ความอยากอาหารกลับมา เลือดดีขึ้น ก็เจาะเลือดไปตรวจหาความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดว่าเขาสามารถที่จะสร้างได้ด้วยตัวเองหรือเปล่านะคะสำหรับใครเลี้ยงแมวแล้วมีภาวะของเลือดจางก็สามารถพามาตรวจได้ที่อันยองนะคะ สวัสดีค่ะ